ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่นะครับทั้งสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็วุฒิสภาก็มีการเปิดประชุมวิสามัญสาเหตุหลักก็คือว่าเพื่อจะพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วาระที่หนึ่งนะฮะถามว่าจะมีอะไรตื่นเต้นไหมพูดกันไม่อ้อมค้อมฮะนี่เป็นแค่วาระหนึ่งเท่านั้นนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้ที่อาจจะมีข่าวว่าเอ๊ะพรรคภูมิใจไทยพรรคร่วมรัฐบาลอาจจะไม่เห็นชอบงบประมาณนั้นนะครับก็วันนี้พรรคร่วมต่างๆก็เคยออกมายืนยันแล้วว่าก็คงจะต้อง พิผ่านงบในวาระหนึ่งก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปตั้งกรรมาธิการหลังจากนั้นก็ต้องผ่านวาระสองวาระสามแล้วก็ไปที่วุฒิสภาเพื่อสุดท้ายเนี่ยให้งบประมาณปีหกเก้าเนี่ยมันใช้ทันนะฮะในวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ
ค่ะ
เก้าอ่าปีนี้หกแปดใช่ไหมอ่ะใช่ไหมฮะ
ค่ะหกสิบเก้าปีหน้าใช่ปีนี้หกแปด
เออเพื่อว่าจะได้ทันหนึ่งตุลาคมปีหกแปดอาจจะได้เป็นปีงบประมาณหกเก้าเนี่ยนะฮะคืออันเนี้ยมันเป็นรายละเอียดแต่ประเด็นที่คนสนใจมากกว่าก็เอาละฮะพรรคประชาชนซึ่งก็แน่นอนว่าคงต้องมีการอภิปรายนะฮะชี้ให้เห็นว่างบประมาณของรัฐบาลตอนนี้เอาพูดกันตามตรงในภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันที่ต้องรับมือกับเรื่องของสงครามนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม ภาษีทรัมป์เนี่ยหนักเลยนะ
เออ ถูกต้องนะฮะ
เมนเข็มเลยอืม
แล้วก็งบประมาณก็ยังเป็นการขาดดุลอยู่เนี่ยนะฮะซึ่งการอภิปรายเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะเรื่องของงบประมาณรายจ่ายเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่วันนะฮะยี่สิบแปด
ค่ะ
ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดพฤษภาคมแล้วก็จะลงมติก็คือช่วงเย็นของวันสุดท้ายนั่นเองนะครับโดยการประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันนี้ครับเป็นการประชุมสมัยวิสามัญเป็นพิเศษนะครับเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับโดยก่อนการประชุมนะครับคุณวันมูฮัมหมัดนอมทาครับประธานสภาผู้แทนราษฎรก็ได้แจ้งนะครับว่าขณะนี้กกตเนี่ยประกาศรับรองให้คุณก้องเกียรติเกศสมบัติเป็นสสนครศรีธรรมราชของพรรคกล้าธรรมเนี่ยนะครับได้เป็นสสก็หลังจากนั้นก็ให้นายก้องเกียรติปฏิญาณตนนะครับก่อน นะฮะที่จะเข้ารับหน้าที่นะครับหลังจากปฏิญาณตนเสร็จแล้วก็ทางอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาก็แจ้งว่าขณะนี้เนี่ยมีสสปฏิบัติหน้าที่
ค่ะ
สี่ร้อยเก้าสิบห้า คนองค์ประชุมกึ่งหนึ่งต้องไม่น้อยกว่า สองร้อยสี่สิบแปด คนถามว่าทำไมวันนี้อาจารย์วันนอต้องเน้นย้ำตรงนี้เพราะในการผ่านฮะกฎหมายผ่านงบผ่านอะไรต่างๆแปลว่ารัฐบาลจะต้องมีเสียง
อืม ค่ะ
สองร้อยสี่สิบแปด ขึ้นไปเสมอนะฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่เสียงไม่ถึงล่มฮะคุณผู้ชมฮะอ้าวทีนี้วันนี้ฮะสสต้องมาประชุมคนนี้ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวฮะเอ๊ะมาประชุมหรือเปล่ามาฮะคุณผู้ชมฮะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐฮะท่านเดินทางมาที่รัฐสภาแต่ช่วงเช้าเลยปรากฏมาฮะเซ็นชื่อเสร็จกลับเลยฮะคุณผู้ชมฮะเนี่ยฮะที่ชั้น บี หนึ่ง นะฮะโดยระหว่างที่พลเอกประวิตรเนี่ยนะฮะกำลังเดินไปขึ้นรถ <laughs> มีคุณผู้ชมมีข้างในนี้หัวเราะก็อ่านตามข่าวว่า
คิดถึงไง
ก็ข่าวมันเป็นแบบนี้คือคุณผู้ชมขออภัยใครที่รักที่ชอบบิ๊กป้อมก็อ่านตามที่นักข่าวเขาไปเจออะแล้วคลิปก็มีอะฮะคุณผู้ชมฮะก็คือนักข่าวเนี่ยก็ถามระหว่างที่พลเอกประวิตรท่านเซ็นชื่อเสร็จแล้วท่านจะกลับแล้วอะฮะนักข่าวก็เลยถามว่าได้กำชับสสพรรคพลังประชารัฐอย่างไรบ้างพลเอกประวิตรบอกว่าก็อยากให้ทำหน้าที่ของสสอย่างดีที่สุดนะครับและนักข่าวก็เลยถามว่าท่านคะแล้วที่ท่านเนี่ยจะกลับจะกลับไปแล้วเนี่ยท่านจะกลับเข้ามาประชุมอีกไหมพลเอกประวิตรส่ายหน้าพร้อมกับปิดประตูและออกรถไปทันทีนะฮะแต่ถามว่ามาประชุมหรือยัง
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม แต่วันนี้ท่านยิ้มแย้มนะ
มาแล้วไงฮะ
มาแล้วไงก็เซ็นชื่อไปแล้วไง
ก็เซ็นชื่อแล้วไงแล้วก็กลับแล้วไงฮะคุณผู้ชมฮะ
อืมเสร็จการประชุมแล้วนะคะ
<laughs> การประชุมยังไม่เสร็จฮะแต่แต่ท่านพลเอกประวิตรท่านท่านเสร็จแล้วฮะท่านเซ็นชื่อว่าท่านมามาเข้าร่วมการประชุมแล้วนะฮะ
ส่วนตัวไงหมายถึงท่าน
อากาศจะร้อนแค่ไหนก็ยังแพ้โปรโมชั่นร้อนแรงจากโมโนแม็กอัปเดตใหม่ทุกสัปดาห์ ในราคาเพียง แปดสิบเก้า บาท ลูกค้า เอ ไอ เอส กดดอกจัน หกเจ็ดแปด ดอกจัน สี่ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ลูกค้า True ดี แท็ก กดดอกจัน สามสามหก สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก